ไม่เกิน 25 เซน
25
ทีนี้จากข้างหน้าไอ้ตรงขาจับกับเชสซีเนี่ยไม่เกิน
ครับ
3 เมตร
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดยาวรวมทั้งหมด
ครับ
มันก็คือ3เมตร
ครับ
95ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันยาวเกิน3เมตร 95เนี่ยนั่นแหละจะต้องมีขาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
อืมอืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงเนี่ยมันจะเกิน3เมตรแต่ว่าจะต้องมีขายึดรับเพิ่ม
อืม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเขียนไว้งั้น
จะได้เคลียร์เนาะ
เคลียร์
โอเค
แก้ให้
สองระยะสุดท้ายครับก็คือระยะ
ครับ
ตรงนี้ฮะเขาเรียกระยะ x นะก็คือวัดตั้งแต่ด้านที่ยื่นที่สุดของตัวกาดข้างไปจนถึงหน้ายางในส่วนที่อยู่ใกล้กับไอตัวเนี้ยกาดข้างมากที่สุดนะครับ
อ๋อข้างหน้า ครับ หน้ายาง ใช่ใช่ เนี่ยนะฮะ
ช่องที่พี่เหมา ทำมือให้ดูนะครับจะ มี เท่าไหร่ครับพี่เหมา
ไม่เกิน30เซนครับ
ต้องไม่ถึงไม้บรรทัด
1ไม้บรรทัดเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ล่ะ
1ฟุตอันเนี้ย1ฟุต
ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็
ด้านหลังด้วย
1ฟุตนะครับไม่เกินนะไม่เกิน อันเนี้ยคือใกล้ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าเกิน
โอ ครับ โอเค
ครับ
นี่แหละก็จะเป็นคุณลักษณะ ขนาดแล้วก็แล้วก็พูดถึงนี้ด้วยความหนาของตัวคาน
ความหนาของตัวคานตัวนี้นะครับ
ป้องกัน
เขาให้ไม่เกิน ไม่น้อยกว่า
ไม่น้อยกว่า
ไม่น้อยกว่า 10เซน
ครับ ครับ 10 เซนก็ประมาณ4นิ้ว
10 เซนก็ 4นิ้ว
ครับ
จำว่าเครือเข้าไปซื้อเหล็กกองหรือเหล็กตัว C 4นิ้ว เนี่ยได้ตัวนี้เลย4นิ้ว
ใช่
นะครับ
ไม่ต้องซื้อถึงเหล็กตันหรอกนะเดี๋ยวมันจะหนักเกินไป
ไม่ต้องมันหนักเปล่ามันหนักเปล่าเอาให้ตรงนี้ให้มันแข็งแรงก็พอ
<laughs> ครับ
ประโยชน์ที่ทำตรงนี้ขึ้นมานะครับประโยชน์ที่ทำขึ้นมาตรงนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่า
พูดถึงประโยชน์
เวลาที่บางท่านทำหรือบางอู่ทำเนี่ยก็ทำแค่ว่ามันคือกันมอเตอร์ไซค์เฉยๆไม่อยากจะหนักรถ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ save ตัวเองบางทีก็เป็นเหล็กแป๊บส่วนมากเราเห็นเป็นเหล็กกลมนะ
ครับ ครับใช่
เหล็กกลม2อัน
ใช่
แล้วก็บางทีก็สั้นๆ
ครับ
แค่นั้นเองแต่ทีนี้เวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ มอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นหลักเลย เวลาที่ล้มไปเนี่ยเขาสามารถลอดเข้าไปข้างล่างได้ทั้งคนทั้งรถน่ะเวลาที่ขับมาเนี่ย
อืม ลอดเข้าไป ครับ
ปุ๊บแล้วมันล้มไปอันนี้คือมันเต็มใช่ไหมไม่รู้จะไปยัดเข้าตรงไหน
อืม ครับ ครับใช่
ทีเนี้ยจะโดนตัวเนี้ยการออกไปก่อนแล้วก็เลยไป
ครับ
จะไม่โดนล้อหลังเหยียบ
เขาก็มีการศึกษาวิจัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่
ก่อนหน้านั้นมาเนาะอย่างว่าที่เขากำหนดว่าช่องนี้จะต้องไม่เกิน30เซนก็คือว่าคนเนี่ยคือชนกระแทกแล้วยังไงไม่มุดเข้าไปอะนะ
ครับ ใช่ เนี่ย ไม่มุดเข้าไปแน่นอนใช่
นะครับ
ลด การสูญเสีย ที่จะเกิดจากอุบัติเหตุ
ครับ เพราะว่าถ้ามุดเข้าไปแล้วโดนล้อหลังเหยียบทับโอ้โห
ใช่ คือถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันสูญเสียอยู่แล้วนะครับมันสูญเสียอยู่แล้วแต่อันเนี้ยคือมาช่วยลดไม่ให้
หนักเลยฮะ ครับ ครับ
ลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุ
โอเคทีนี้ด้านข้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อว่าเขามีคุณลักษณะกำหนดยังไงกันบ้างนะครับไปครับ
ไป ด้านข้างจบละ ครับ ใช่
อย่างเดียวครับ
ท้ายเนี่ยเมื่อก่อนจะไม่ค่อยเห็น
ตัวนี้ฮะตัวนี้
จะไม่ค่อยเห็นนะครับตัวเนี้ยไม่ได้บังคับนะครับนี่ก็คือเหมือนเป็นการชนท้ายนั่นแหละครับ ถ้าเกิดเป็นปิกอัพก็จะเห็นเป็นบันไดเหยียบเนาะ
ครับ ครับ
นั่นกันชนท้ายของเรากันชนท้ายตัวนี้นะครับก็กำหนดไว้เหมือนกันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มว่าน้อยกว่า
ครับ
ต่ำกว่า8ตันเอาขนาดก่อนนะครับขนาดก่อน
ครับ ครับ
พอดีนี่เป็น10ล้อนะครับอันนี้เกิน8ตันนอน
ครับ
น้ำหนักรวมนะครับก็จะใช้เป็น ไม่ต่ำกว่า12เซน
ครับ
หรือขนาด5นิ้วเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลาง5นิ้ว
พี่เหมาผมขอถามแทน
แทน
<laughs> มุก <laughs> คงจะมีคนสงสัยว่าทำทำไมให้มันหนักรถอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีวัตถุประสงค์
โอ้ขอบคุณสำหรับคำถามมากเลยพี่นัท
พี่เหมาลองพูดถึงวัตถุประสงค์ว่าเขาต้องทำเพิ่มขึ้นมาทำไม
ดีมากเลยครับคือ
แล้วมันดียังไง
สำหรับ10ล้อนะครับ ที่จะต้องมีหรือเป็น6ล้อถ้าเกิดเอา10ล้อแล้วกัน10ล้อถ้าไม่มี
ครับ
สังเกตรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
เวลาที่เบรกไม่ทันนะครับ
ครับ
มาเร็วๆแล้วเบรกไม่ทันเนี่ย เข้ามานี่เลยพี่นัท
เขามุดท้องเลยนะ
มุดท้องเลยคือรถไปได้แต่คนยังอยู่คนอยู่ไหนครับคนอยู่นี่
<laughs> นี่ตรงนี้ก็คือกระจกบังลมนะ เก๋งรถปิกอัพ
ทำท่าขับรถสิทำท่าขับรถเก่งสิ
นี่ขับอย่างนี้นะ
แล้วรถโหลดมานะ
ตรง นี้กระจกหน้าใช่ไหม
ครับ
พอชนปุ๊บไม่มีตัวนี้กันปึ๊ก คอหัก
โอ้อันตรายมาก
ตายครับ
แล้วเราถูกล็อกอยู่กับ เบาะอยู่แล้วด้วย
โอ้โห หนีไปไหนไม่ได้ใช่ตายคาที่พูดง่ายๆเต็ม
safety belt นะครับ มัน อัดเต็มๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีตัวนี้กันเนี่ย รถน่ะมันจะไม่เข้ามาถึง
ใช่ไหมเพราะว่ากันชนท้ายของรถบรรทุกมันอยู่สูงแต่กันชนหน้าของรถเก๋งรถปิกอัพมันอยู่ต่ำคือ
ท้ายของ 10ล้อ มัน แล้วยาวด้วย
กันชนมันจะไม่ชนกับกันชน
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นมันเลยลอดมันเลยมุดแล้วก็เกิดเหตุอย่างที่ผมแสดงให้ดูเมื่อกี้
ใช่ เมื่อกี้น่ากลัวมากขนาดทำเล่นยังรู้สึก
<laughs>
แล้วขอโทษครับท้าย10ล้อของทุกคันที่เราต่อไปนะครับ
เนาะ ครับ
เหล็กหนามาก
โอ้แน่นอน โอ้อย่าไปแหย่มเขาเลยแหละนะฮะ
โอ้
ตรงเนี้ยเขาเลยกำหนดมาให้เพื่อเป็นตำแหน่งที่มันจะ
น่ะ
โดนชนแล้วมันชนกับกันชนของรถเล็ก
ใช่ ใช่รวมถึงล้อมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ประมาณนี้จะไม่เข้ามาเยอะนะครับก็จะ
ครับ ครับ
ตันอยู่แค่ตรงเนี้ย นะ
ทีนี้ท่านผู้ชมคงจะเคลียร์แล้ว <laughs> ครับ
ว่าทำไมต้องมีใช่ครับมันเป็นคอสที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างที่บอกคือมันลด ความรุนแรงจากอุบัติเหตุได้สูงมาก ถ้าเกิดไม่มีอาจจะเสียชีวิตแต่ถ้าเกิดมีโอเคคุณเจ็บแต่คุณอาจจะยังอยู่ยังรอดอยู่เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้น 10ล้อมันเลยต้องเป็น5นิ้วเพราะมันใหญ่
ที่ครับ ใช่
ระยะต่ำลงมาเนี่ย ก็แค่ไม่เกิน 40 เซน
ไม่เกิน 50 เซน หรือเปล่า
40เซน
เดี๋ยวนะผมขอดูโพยก่อนจะได้ไม่พูดผิด
50 50 50 ครับถ้าเป็น6ล้อจะ 55 ใช่ใช่
50 วัดจากพื้นจนถึงเหล็กตัวนี้ครับ
50 50เซน
50ถ้าเป็น 6 ล้อไม่เกิน 55
ถ้าเป็น 6ล้อก็จะสูงขึ้นไปหน่อยใช่เพราะ6ล้อมันเตี้ย
ครับ
6ล้อตรงเนี้ยเขาเตี้ยลง ก็ยกสูงได้
ครับผม
เนาะทีนี้6ล้อเนี่ยเขาจะใช้ตัวเนี่ยไม่เกิน10เซน
ครับ
หรือ4นิ้วนะครับ4นิ้ว10ล้อใช้5นิ้วใหญ่ๆหน่อย
ใช้เป็นกลมๆหรือเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้เนาะหน้าตัดเนาะ
ก็ได้ ครับ
ครับผม
ใช่เป็นสี่เหลี่ยม เหล็กกล่องเหล็กเหลี่ยมก็ได้ครับแต่ว่าหน้าตัดต้องไม่น้อยกว่า4นิ้ว
ครับ ครับ
สำหรับ6ล้อนะครับ
โอเคเรารู้ไป2ระยะแล้วเนาะระยะที่3ครับที่กฎหมายกำหนดก็คือว่าตัวนี้ครับขอบของเหล็กกันชนด้านท้ายเนี่ยครับ มันจะต้องอยู่ตำแหน่งยังไงบ้างครับผม
อ๋อตำแหน่งนะครับทีนี้พอเมื่อกี้พี่นัทจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมครับเรื่องของการชนตรงนี้
ครับ ครับ
แน่นอนระยะท้ายสุดตรงเนี้ยที่ตัดลงมาเนี่ยครับ
ครับ
ตัวเนี่ยต้องอยู่ลึกเข้ามาเนี่ย
ครับอืม
20 เซน เข้ามาเยอะไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นไม่มีประโยชน์เลย
ขอกล้องไปส่องด้านข้างหน่อยครับระยะ
นี่ ระยะตรงนี้นะครับ ที่ทิ้งแนวดิ่งมาเนาะทิ้งแนวดิ่งจากกันชนท้ายลงมาเนี่ยครับ
ผมสมมุติว่าอยู่แนวเส้นโทรศัพท์ผม
นี่คือนี่แนวเส้น ดิ่งกันชนท้ายลงมานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับจากตรงเนี้ยเข้ามาครับ ต้องไม่
ไม่เกิน
เกิน
ไม่เกินเท่าไหร่เอ่ย
20 เซนติเมตร
สำหรับรถที่
รถ10 ล้อ
10 ล้อ
ใช่ รถที่เกิน8 ตันอะน้ำหนักรวมเกิน8
ครับ
ตันขึ้นไป
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ ถ้าเป็น6 ล้อก็40 เซน
ครับผม
ก็เข้ามาได้หน่อยเพราะท้าย 6 ล้อก็จะ
L ใช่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 
เตี้ยแล้วก็สั้นก็ได้ไม่เกิน40
เดี๋ยวนะ
เซนนะครับ
ไม่เกิน8สำหรับรถที่ไม่เกิน8ตันเนี่ย
ไม่เกิน8 ตัน
ไม่ก็คือรถ6 ล้อ
6 ล้อส่วนมากรถเดี่ยว
6ล้อเขาให้ อยู่เข้าไปได้ไม่เกิน40เซนแต่ถ้า 10ล้ออยู่ให้เข้าไปได้ไม่เกิน20 เซน
40 เซนใช่ 20 เซนเมื่อกี้
เนี่ยมันเป็นความต่างของ รถ
ใช่เพราะรถขนาดมันไม่เท่ากันใช่10
คนละขนาด
ล้อมันสูงกว่าไง
ครับ
10 ล้อสูงกว่าก็เลยจำเป็นต้องเนี่ยอย่าเข้ามาเยอะถ้าเข้ามาเยอะความเสี่ยงก็สูง
ครับ ครับ ใช่
10-20 เซนนี่มีผลมากนะ20 เซนนี่เกือบฟุตหนึ่งแล้วนะ <laughs> เนาะ
<laughs> แล้วสุดท้ายระยะสุดท้าย
สุดท้าย
ขอบ
ความยาวหรือนับจากขอบตรงนี้ก็ได้
ความยาว ครับ
นะครับ
ต้องมาส่องจากด้านหลังครับอันนี้
ใช่
จะชัดเจนนะครับ ตัวขอบของตัวกาดหลังจะต้องเสมอ
ก็จะเทียบกับแก้มยางแหละ
แก้มยางหลัง
แก้มยางหลังเหมือนกับนี่ดูจากนี้ได้
หรื อถ้าอยากประหยัดเหล็ก
เข้าให้อีก 10 เซน
<laughs> เอาไม่ใช่เหตุผลหรอกอันนั้นพูดให้ฮาเฉย
นิดเดียวครับ10 เซน
ให้ทำเข้าไปได้ จาก ระดับแก้มยางและนาบแก้มยางไม่เกิน10 เซนติเมตรหรือ4 นิ้วนะครับคือถ้าทำให้สั้นกว่านี้ประหยัดเหล็กอะ
ใช่ ใช่ 10 เซนใช่ ใช่ก็สองข้างก็ได้
ก็ ได้
20 เซน
20เซนใช่
8 นิ้ว save ได้หน่อย
ไม่มีผลเท่าไหร่
ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยตรงนี้สักหน่อยนะครับ
ซึ่ง ที่ทางกรมการส่งเขากำหนดขึ้นมาเนี่ยก็
ด้านข้าง
เพื่อเพราะว่า
ครับ
ลดความรุนแรงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ละครั้งเพราะเขาก็จะมี
ครับ
สถิติแล้วแหละว่า การที่มี มุดเข้าไปเนาะจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ช่างจักรยานก็ช่าง
ครับ
ชนท้ายรถเนี่ย มันมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเขาเลยทำตรงนี้ขึ้นมา
มันเรียกว่าผมว่ามันเป็นกฎหมายที่เห็นด้วยนะน่าสนับสนุนนะใช่ใช่ครับเอามันลดการสูญเสียได้
รับผิดชอบต่อสังคมนะ ครับ ครับลดความรุนแรง
นะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับก็คือต้องทำให้เป็นไปตามที่เราสองคนพาไปดู
ได้ก็ ใช่
เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับถึงจะจดทะเบียนได้นะถ้าผิดเพี้ยนไปอย่างนี้เดี๋ยวมันจะจดไม่ได้
อีก ร วมถึงมันจะมีเอกสารรับรองอีก
ใช่ครับ
จากอู่อันนี้ถ้าเกิดเราต่ออู่ต่อที่มีใช่มาตรฐานอยู่แล้วนะเขาจะมีใบรับรองมาให้ไปยื่นด้วยนะครับ
อูต่อตัวถัง มาตรฐาน ครับ ผมไปจดทะเบียนให้ลูกค้าแล้ววันนั้นทางฝ่ายเอกสารเขาลืมเตรียมเอกสารตัวนี้
อ่าฮะ
โอ้โหเหงื่อแตกเลย <laughs> เอกสารไม่ครบครับ
ทำมาถูกครับแต่ไม่มีเอกสารรับรองไม่ได้
ใช้ ไม่ได้ครับเอกสาร ทำให้ถูกด้วย
ใช่เพราะจะต้องถ่ายรูปจริงของคันนั้นไปทำทะเบียน
นะครับ ครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงถ้าซื้อรถบรรทุกใหม่กับเราเนี่ยเราเตรียมเอกสารที่จะใช้จดทะเบียนให้ครบถ้าไม่ครบเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบจนมันจดทะเบียนได้ครับ
จัดการให้ทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่ซื้อกับเรา
นะฮะ
Isuzu King ยนต์นะครับ One Stop Service
ครับผม
เนาะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับพี่เหมาครับผมที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่น็อตครับ ครับผม